พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกอัญชลีอธิวลังอยัจทะ สันติทัสสตาปรชคาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัตตนาโจทยตานังปฏิมังเสติ เสตะมัตตนาอัตโนวะอเวเคยะกตานิอกตานิจาติ บัดนี้จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนาพรรณนาสัตถุธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมกุศลบุญญาราศี แก่สาธุชนทั้งหลายผู้ขนขวายฝักใฝ่ในธรรม ในการบำเพ็ญกุศลความความดี อันเป็นการสร้างพื้นฐานคุณธรรมจริยธรรมสัมมาปฏิบัติ ตามสมควรแก่เวลาสืบไป ดำเนินความตามพระบาลีที่ได้ยุกขึ้นเป็นนิเขปบทเบื้องต้นนั้น ชนทั้งหลายบรรดา ที่อุบัติขึ้นมาในโลก มีมากมายหลายจำพวก แต่เมื่อจัดสรรกันตามความนิยมในทางพระพุทธศาสนา พระบรมศาสดาทรงแบ่งคนในโลกออกเป็นสองพวก คือพวกดีหนึ่ง พวกชั่วหนึ่ง พวกดีมีชื่อว่าสัตบุรุษ คือคนที่สงบเรียบร้อยบ้าง เรียกว่าบัณฑิต คนฉลาดบ้าง เรียกว่ากรรณชน คือคนที่มีอัธยาศัยที่ดีงามบ้าง คนไม่ดีเรียกว่าอสัตบุรุษ คือคนไม่สงบเรียบร้อย คือเกะกะเกเรบ้าง เรียกว่าคนพาล คนโง่เขลาบ้าง เรียกว่าบาปชนคนบาป คือคนที่มีอัธยาศัยลามกเลวทรามบ้าง การที่พระองค์ทรงแบ่งคนในโลกออกเป็นสองจำพวกนี้ ทรงถือเอาความประพฤติดี หรือชั่วเป็นหลัก กล่าวคือคนมีความประพฤติดี มีคุณประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น จัดเป็นคนดีเรียกว่าสัตบุรุษ บัณฑิตหรือกัลยาณชน ฝ่ายคนที่มีความประพฤติชั่วเสียหายให้โทษเสียประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น จัด เป็นคนไม่ดีเรียกว่าอสัตอสัตบุรุษพาลหรือคนบาป สมด้วยสมด้วยพุทธภาษิตว่านัชชัจจา วัสโลโหตินัชชัจจาโหติพรามโน เป็นคนเลวเพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ได้ เป็นคนดีเพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ได้ กัมมุนาวัสโลโหติกัมมุนาโหติพรามโน เป็นคนเลวเพราะกรรม คือการกระทำ เป็นคนดีเพราะกรรมก็คือการกระทำดังนี้ การถือเอากรรมเป็นการกระทำของตนเองได้แก่ความประพฤติของตนเป็นเกณฑ์ สำหรับจัดบุคคลเป็นคนดีและคนไม่ดีนั้นเป็นการยุติธรรมอย่างยิ่ง ไม่มีโอกาสที่ ใครจะค่อน ว่าหรือติงได้อย่างไรว่าเพราะโลกนิยมประพฤติดีติเตียนคนประพฤติชั่วเสียหาย เพราะเหตุว่าความประพฤติดีเป็นคุณเกื้อกูลโลก ความประพฤติชั่วเป็นโทษล้างผลาญโลก แม้ความนิยมของโลกจะมีอยู่เป็นเช่นนี้ก็จริง แต่ก็ไม่เป็นเครื่องป้องกันกำจัดความประพฤติชั่วให้สูญสิ้นไปได้ เพราะปกติคนโดยมากมักชอบติเตียนคนอื่น ไม่ชอบติติงตัวเอง เมื่อประพฤติไม่ดี เหมือนกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ตนเองก็ไม่มีทางกลับประพฤติดีได้ เพราะเหตุนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ผู้มีหน้าที่สอน ให้ผู้ประพฤติดีจึงตรัส ให้โจทย์แก่ตนเองด้วยพุทธภาษิตที่ว่าอัตนาโจทยัตตานังจงโจทย์คือการทักท้วงตักเตือนตัวเองดังนี้ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พิจารณาตรวจตรา ตนเองโดยพุทธภาษิตที่ว่าปฏิเส ตะ มัตตนาจงพิจารณาตนด้วยตนเองดังนี้ การพิจารณานั้นได้แก่การมีสติตรวจตราตัวเอง เราเป็นคนดีหรือไม่ดีอย่างไร มีคุณลักษณะ ประจำด้วยบริบูรณ์บกพร่องอย่างไร การพิจารณาตนเองอย่างนี้มีทางจะพรรณนาหลายประการ โดยสมควรแก่ฐานะ ของตนตามที่เป็นอยู่ เนื่องด้วยความเกี่ยวข้องกันตามธรรมชาติแห่งหมู่ชน คือบุตรธิดา คือเป็นบุตรธิดา เป็นบิดามารดา เป็นสามีภรรยา เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้น้อย เป็นครู เป็นอาจารย์ เป็นมิตร เป็นพลเมือง เป็นมหากษัตริย์ เป็นพุทธบริษัท หน้าที่อันเป็นคุณลักษณะประจำตัวของบุคคลเหล่านี้ ย่อมมีหน้าที่ต่างๆกันคือ หน้าที่บุตรธิดามีห้าประการ คือ หนึ่ง ปฏิบัติเลี้ยงดูมารดาบิดา สอง ช่วยทำกิจของท่าน สาม ดำรงวงศกุลมิให้ตกต่ำ สี่ ประพฤติตนให้เป็นผู้สมควรได้รับทรัพย์มรดก ห้า เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วให้ทำบุญอุทิศให้ท่าน บิดามารดามีหน้าที่ห้าประการคือ ห้ามบุตรธิดาไม่ให้ทำชั่ว ให้ตั้งอยู่ในความดี ให้ศึกษาศิลปวิทยา จัดสาหิจัดสาจัดหาสามีภรรยาที่สมควรให้ มอบทรัพย์สมบัติให้ในกาลสมัย สามีภรรยามีหน้าที่ห้าประการคือ หนึ่ง ยกย่องนับถือว่าเป็นภรรยาอย่างเปิดเผย สอง ไม่ดูหมิ่นล่วงเกิน สาม ไม่ประพฤตินอกใจ สี่ มอบความเป็นใหญ่ในเรือนให้ ห้า ให้เครื่องประดับตกแต่งร่างกายตามสมควรแก่ฐานะ ภรรยามีหน้าที่ห้าประการคือ เป็นแม่สีเรือน สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามีที่ดี ไม่ประพฤตินอกใจสามี รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ ขยันไม่เกียจคร้านในการงานทั้งปวง หน้าที่ผู้ใหญ่มีหน้าที่ห้าประการคือ จัดหางานให้พอสมควรแก่กำลัง ให้อาหารและรางวัล สาม ให้การพยาบาลในเวลาเจ็บไข้ สี่ แจกของที่มีรสแปลกให้กิน ห้า ปล่อยให้พักผ่อนในสมัยที่ควร เช่น คราวนักขัตฤกษ์หรือคราวทำบุญกุศลหรือเทศกาลอื่นๆตามสมควร ผู้น้อยมีหน้าที่ห้าประการคือ ลุกขึ้นทำหน้าที่ก่อนท่าน เลิกงานหลังจากที่ท่าน ถือเอาสิ่งของที่ท่านให้ ตั้งใจทำงานให้ดีขึ้น นำคุณของท่านไปสรรเสริญในที่นั้นๆ ศิษย์มีหน้าที่ห้าประการคือ มีความเคารพ ด้วยการลุกขึ้นยืนรับเป็นต้นคอยรับใช้ มีความเชื่อฟังบำรุงท่านตามกำลัง และเวลา ตั้งใจศึกษาศิลปะวิทยาโดยเคารพ หน้าที่ครูอาจารย์มีห้าประการคือ หนึ่ง แนะนำดี คือตั้งใจแนะนำโดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก ให้เรียนดี คือเปิดโอกาสให้เล่าเรียนเต็มที่ ไม่เอา แต่ใช้การงาน สาม บอกศิลปวิทยาให้สิ้นเชิง ไม่ปกปิดอำพราง สี่ ยกยกย่องให้ปรากฏแก่เพื่อนฝูง ห้า ทำการปกป้องทิศทั้งหลายคือศิษย์ที่จะไปในทิศใดก็ช่วยในการอำนวยความสะดวก มิตรมีหน้าที่สี่ประการคือ หนึ่ง เป็นคนมีอุปการะ สอง เป็นคนร่วมสุขร่วมทุกข์กันได้ สาม เป็นคนแนะนำประโยชน์ สี่ เป็นคนมีความรักใคร่ พลเมืองมีหน้าที่ห้าประการคือมีความรักชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ไม่ทำตนให้ต่างชาติดูหมิ่นได้ สอง เคารพต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมายบ้านเมืองไม่หลีกเลี่ยงฝ่าฝืน สาม เลี้ยงชีพโดยชอบธรรม สี่ เต็มใจแบ่งส่วนรายได้ของตนเองเป็นส่วนกลางสำหรับบำรุงและรักษาอิสรภาพแห่งชาติประเทศของตน สี่ ห้า ในยามศึกสงคราม แม้ชีวิตก็ยอมสละเพื่อรักษาอิสรภาพและสันติสุขแก่ประชาชาติ ของตน พระมหากษัตริย์มีหน้าที่สิบอย่าง คือ หนึ่ง ทาน การให้เป็นการอุดหนุน ผู้ที่ควรอุดหนุน สอง ศีล สาม ปริจาคะ สี่ อาชวะ ห้า มัทวะ หก ตปะ เจ็ด อโกธะ แปด อวิหิงสา เก้า ขันติ สิบ อวิโรธนะ พุทธศาสนิกชนฝ่ายคฤหัสถ์อุบาสกอุบาสิกามีหน้าที่ห้าประการ คือ หนึ่ง เป็นคนมีศรัทธา สอง มีศีลบริสุทธิ์ สาม ไม่ถือมงคลตื่นข่าว คือเชื่อกรรมไม่เชื่อโชคลางต่างๆ สี่ ไม่แสวงบุญนอกเขตพระศาสนา ห้า แสวงบุญในพระศาสนา ฝ่ายบรรพชิตคือภิกษุสามเณรมีหน้าที่สี่ประการ คือ หนึ่ง มีมือเท้าอันตนสำรวมแล้ว สอง ยินดีในการภาวนา สาม มีจิตมั่นคง สี่ พอใจในธรรมวินัย <coughs> บุคคลอยู่ในฐานะเช่นใดจะเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยหน้าที่อันมีคุณลักษณะนั้นๆ ก็ด้วยมีสติคอยตรวจตราหน้าที่ของตนเสมอ แล้วต่างก็เป็นคนดีตามฐานะของตน ควรจะได้รับควรจะได้นามว่าสัตบุรุษบัณฑิตกัลยาณชนตามคุณธรรมของตน ตน และจะบรรลุความสำเร็จสวัสดีทั่วกัน สรุปความว่าที่เรียกว่าคนดีเพราะประพฤติดี เรียกว่าคนไม่ดีประพฤติไม่ดี ทุกคนอยากเป็นคนดี การจะเป็นคนดีได้ต้องมีหน้าที่คือหนึ่งทักท้วงตักเตือนตัวเอง พิจารณาตรวจตราตัวเอง เห็นความประพฤติผิดบกพร่องของตนเองแล้วนำมาปรับปรุง เห็นความประพฤติตนของตนบริบูรณ์สมควรแก่ฐานะ และควรบันเทิงใจรักษาความประพฤตินั้นให้มั่นคง เมื่อประพฤติได้ดังนั้นแล้วทุกคนจะเป็นคนดีสมปรารถนา เมื่อกล่าวถึงลักษณะคนดีทั่วไปไม่จะเป็นเจาะจงถึงฐานะแล้วมีลักษณะชี้ชัดสามประการคือ คิดแต่สิ่งที่เป็นสุจริต พูดจาสิ่งที่ดีที่เป็นสุจริต การทำงานที่ดีด้วยสุจริต การที่เป็นบุคคลประกอบด้วยคุณลักษณะทั้งสามนี้ให้ครบถ้วน ก็จำเป็นจะต้องอาศัยหลักการหมั่นตักเตือนตนเอง ตรวจตาตนเอง เพราะฉะนั้นพระบรมศาสดาจึงได้ตรัสสอนพุทธศาสนิกชน <coughs> เอาใจใส่ในการในกิจของตน ไม่ให้กังวลในเรื่องธุระของตนอันเป็นการนอกหน้าที่ ดังอนุสาสนีพุทธภาษิตที่ว่าอัตโนวะอเวกขเขยยะกตานิอกตานิจะแปลว่า ใจแปลใจความว่าพึงพิจารณากิจการของตนทั้งที่สำเร็จแล้วและที่ยังไม่ได้ลงมือทำดังนี้ ในการที่สุดลงแห่งพระเทศนา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และอำนาจบุญกุศลความความดีที่ท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมานี้จงเป็นพลวะปัจจัยอธิบาลให้ท่านมีความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอภิภัยพิบัติอุปัตวรทั้งปวงจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ประสงค์สิ่งจำนงสิ่งไหนสิ่งใดที่ประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการเทอญแสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลาขอยุติลงปงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเสสาธุสาธุสาธุ